ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อกันนะคะ แขนเสื้อตอนนี้จะมีแบบแฟชั่นเข้ามาเยอะมาก เราต้องตามให้ทันค่ะค่ะ เราจะมาสร้างแบบแขนเสื้อตัวนี้นะคะ เราสร้างตั้งแต่วิธีการสร้างแขนเสื้อสี่เหลี่ยมเริ่มต้นเลยนะคะค่ะ เราเข้าจากริมกระดาษหกเซน เราตีตรงเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะตีเลยค่ะ ตีตรงเป็นเส้นตรงขึ้นมา แล้วเราก็จะหาเลยค่ะ ต้นแขน ต้นแขน ยี่สิบแปด นะคะ การบวกรักแร้ก็ต้องบวกเท่ากับต้นแขนนะคะ แปด เซน ต้นแขน ยี่สิบแปด บวกด้วยแปด บวกด้วยแปดนะคะ ก็เท่ากับ สามสิบหก สามสิบหก หารสี่ ก็เท่ากับ เก้า เราก็ได้ช่องค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมได้ช่อง เก้า เซนค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ ช่วงแถบซ้ายก็เหมือนกันนะคะ เก้า เซน เก้า เซน การทำเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ สิบเก้า เซนเหมือนกัน ช่วงโด่งหัวแขนขึ้น สี่ เซน ท้องแขนลง สอง เซน ชิ้นหลังลงเซนครึ่ง ช่วงชิ้นหน้าแบ่งครึ่งค่ะ แล้วเราตีเลยค่ะ เราตีได้เลยค่ะ การหาหัวแขน หัวแขนเราแบ่งครึ่งนะคะ โด่งขึ้นเซนครึ่ง หัวแขนชิ้นหลังแบ่งครึ่งเหมือนกันค่ะ โด่งขึ้นหนึ่งเซน ท้องแขนชิ้นหลังเราแบ่งเป็นสามช่วง ช่วงล่างเราแบ่งหนึ่งเซน โด่งขึ้นหนึ่งเซนค่ะ ชิ้นหลังชิ้นหน้าเหมือนกันค่ะ แบ่งสามช่วง แบ่งโด่งลงเซนครึ่งนะคะ เราวาดหัวแขนเลยค่ะท้องแขนค่ะค่ะ เราจะมาหาการหาแขนยาวค่ะ แขนยาว ยี่สิบสี่ เราตีตรงเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาพับเลยค่ะ พับเส้นนี้ค่ะ กลิ้ง กลิ้งท้องแขนชิ้นหน้าค่ะ แล้วเราก็พับเส้นนี้ต่อค่ะ ชิ้นหลังกลิ้งท้องแขนชิ้นหลังค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็ได้ค่ะ ตรงนี้คือท้องแขนเราตีตรงเลยค่ะ ที่เรากลิ้งออกมา พอได้ค่ะ เราก็วาดเลยค่ะ วาดเส้นรักแร้ ที่เราวาดออกมานะคะ ค่ะ นี่รักแร้แล้ว นี่คือเป็นรักแร้ของสวยของชิ้นหน้าค่ะ เราจะมาทำเป็นแขนแฟชั่นกันต่อนะคะ คือตัวนี้ เราจะมาแปะค่ะ เราจะต้องมาแปะข้างบนด้วย เราตัดก่อนก็ได้ค่ะเราตัดรักแร้ก่อนค่ะ ค่ะปลายแขนถ้าเราไม่ได้วัดลูกค้ามาเราตีเข้าสองเซนค่ะ ค่ะเราจะมาแปะ หากระดาษมาหนึ่งชิ้นด้วยนะคะเราจะมาแปะเลยค่ะเพราะเราจะต้องวิธีการสร้าง หัวแขนเราจะต้องโด่งขึ้นค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะนี่คือเส้นจุดเส้นกลางค่ะ เราจะวัดออกมาจากจุดเส้นกลางสามเซนสามเซน ชิ้นหลังก็สามเซนแล้วเราก็ตีโด่งขึ้นเลยค่ะ ตีโด่งขึ้น ช่วงนี้เราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองนิ้วครึ่งช่วงโด่งขึ้นสองนิ้วครึ่งนะคะ ความใหญ่ตีเป็นเส้นตั้งฉากเลยค่ะเหมือนกันสองนิ้วครึ่ง แล้วเราตีตรงมาเลยค่ะ ตรงนี้เหมือนกันค่ะสองนิ้วครึ่ง เราตีตรงลงมาเลยค่ะ พอเราได้แล้ว เราตีเส้นนี้เลยค่ะตีตรงมาที่จุดปลายนี้ ตรงนี้นะคะเราตัดแยก ตรงนี้ค่ะตัดแยก ตัดแยกค่ะเรามาได้กันเลยค่ะเรามาวาดกันเลยค่ะตัดตรงจุดนี้ เราจะตัดไม่ขาดนะคะ เราหากระดาษมาเลยค่ะหนึ่งชิ้น ค่ะพอเราได้แล้วเราหากระดาษมาหนึ่งชิ้นเราตีเราตีเส้นเส้นกลางก่อนค่ะหัวแขน เราตีเส้นกลาง เราจะมาแยกกันเลยค่ะ ตรงจุดกลางนี่ค่ะ เราก็แยกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน ตรงจุดที่หัวแขนนี่เราตัดก่อนนะคะ หัวแขนที่เราได้ที่เราวาด แยกเลยค่ะสองข้างเท่าเท่ากันสองเซนนะคะ สองเซนสองเซน นี่คือจุดกลางชิ้นนี้ก็สองเซนเหมือนกันค่ะ เราติดสกอตเทปเลยค่ะที่สองเซนคือ เราจะมาแยกค่ะแยกตรงกลาง ติดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะช่วงตรงจุดนี้เราก็ตีตรงเลยค่ะให้ได้สองเซนสองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่งนี่ค่ะคือเส้นเดิมที่เราทำเราก็ตีตรงมาเหมือนกันค่ะสองนิ้วครึ่ง จุดนี้เราก็ขึ้นเหมือนกันค่ะสองนิ้วครึ่ง ความใหญ่สองนิ้วครึ่ง แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะ สองจุดห้านะคะ สองจุดห้าช่วงจุดจุดนี้ตรงหัวไหล่ค่ะเอ้ตรงแขนค่ะเราตีเลยค่ะไม่ได้ตีค่ะเราวาดวาดโค้งมาเลยเราไม่ต้องโด่งขึ้นนะคะเราวาดโค้ง ช่วงปลายแขนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะการรูด ปลายแขนตรงจุดนี้ เราก็จะวาดเลยค่ะวาดให้ตีตรงลงมา ค่ะตีตรงตรงจุดปลายแขน เราจะมาตัดกันเลยนะคะแขน ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะช่วงแขนตรงจุดนี้นะคะเราจะมาทำให้ดูว่าการนี่ค่ะตรงจุดนี้เราจะลูดลูดค่ะเราจะมาลูดเดี๋ยวเราจะแปะให้ดูนะคะ ลูดย่นย่น ตรงจุดนี้ค่ะ เราลูดเลยค่ะเราเดินลูด พอเราได้แล้วเราก็นำจุดนี้ค่ะแขนมาชนกันตรงจุดนี้เข้าเลยค่ะเข้าตรงกลางเนี่ยเราเข้ากันมาเข้าด้วยกันก่อน เราตัดส่วนล่างออกก่อนค่ะ เนี่ยค่ะตรงจุดนี้หัวแขนเราก็มาจะเอามาติดชนกันก่อน ค่ะพอเราติดได้แล้วติดชนกันได้แล้ว พอได้แล้วนะคะเราก็มาเข้าเลยค่ะเข้าตรงจุดนี้ นี่ค่ะเอาเส้นนี้มาชนกันอีก ตรงนี้คือเราเดินรูดแล้วนะคะ เราก็เอาแขนเนี่ยค่ะที่เราตรงจุดสองนิ้วครึ่งมาชนกันมาเข้าต่อด้วยกัน ค่ะนี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะแขนก็จะเป็นรูดๆแบบนี้ค่ะคือแขนแฟชั่น คือแบบใหม่ๆที่เราทำค่ะคือมันจะมีแขนแบบไม่ตายตัวนะคะตอนนี้คือแบบจะทำไปได้หลายรูปแบบเลยค่ะค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ